เซเว่น
ครับ
สอบเสร็จหรือยังเนี่ย
เออเสร็จแล้วครับ
เวลาแม่พูดด้วยขาต้องเอาลง เออ ได้รางวัลด้วยนี่วันคริสต์มาสแม่จำได้
ใช่ครับ
เซเว่นได้ใช่ไหม
ได้ครับ
สกลได้ไหม
ไม่ครับ
โอ้ไม่ได้แล้วเล่นเกมอะไรนี่เล่นสองคนเนี่ย
อาร์ โอ วี ครับ
อาวี
อาร์ โอ วี ยังไม่ล้าสมัยนะ อาร์ โอ วี เนี่ย เวลาที่เขาไปแข่งแข่งอะไรนะแข่งเกมคอมพิวเตอร์นี่เอาเขาเอาอันนี้เราไปแข่ง แม่จะส่งนี่จะชนะไหม
ไม่ครับ
อ้าวเล่นทุกวันมันต้องชนะสิ
เล่นไปวันๆครับไม่ได้เล่นเอาอาชีพครับ
โอ้เล่นไม่ได้เอาอาชีพ อาร์ โอ วี นี่เขาแข่งนะลูกเขาแข่งเอ่อเกมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีแข่งในใน วิชาการด้วย ทักษะวิชาการมีแข่งนะ เซเว่นกับสกลได้ยินไหมว่าเขาแข่งกัน
อ๋อครับ
เออมันต้องเก่งขั้นเทพแม่จะส่งไปแข่งขัน ไม่เก่งขนาดนั้น
แม่นครับ
นี่แม่เห็นเอ่อสกลนี่มาอยู่ที่นั่งที่ปลั๊กเนี่ยที่ปลั๊กตรงนี้เนี่ยค่ะ เนี่ย ทุกวันเลยใช่ไหม แม่ก็เดินผ่านทุกวัน ทุกวันจะมีปลั๊กตัวนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้โห เซเว่นเนี่ยนั่งเฝ้าตรงนี้ทุกวันนั่นคือเซเว่นนะคะเซเว่นกับสกล แต่ก็แต่ดีกว่าให้ออกไป แว้นมอเตอร์ไซค์ แม่ไม่ให้ทำ ทำไหม เออไม่เคยทำแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะก็ให้เล่นเกมจนหมด อันนี้สอบเสร็จแล้วพอสอบเสร็จแล้วอนุญาต อนุญาตนะคะ แล้วก็มีที่ให้ เสียบปลั๊กด้วย เอาใจขนาดหนักเลย อนุญาตให้เล่นเกม ใครเก่งจะเอาไปแข่งระดับประเทศ แข่งเกม อาร์ โอ วี นี่แหละค่ะนะคะ เนี่ย มีปลั๊กให้ด้วยบริเวณแถวนี้อันนี้สอบเสร็จแล้ว เริ่มกลับบ้านกันละ กลับรถรับส่งหรือเปล่าเนี่ย
ครับเพื่อนๆผม
โอ้สองคนระวังนะลูกมีหมวกมีหมวกกันน็อกไหมเนี่ย ต้องมีหมวกกันน็อกด้วย นะ อย่ามาแห้งๆอันตรายรู้จักไหม ได้